ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ เป็นวันศุกร์นะครับตอนเย็นค่ำๆนิดนึง บรรยากาศรอบๆแม่น้ำโขงนะครับวันนี้เราก็จะไป นะครับตกปลาครับ ตกปลาแม่น้ำโขงนะครับ นี่ครับ คนก็กำลัง ไหลมองนะครับ เดี๋ยวทีมงานครับสองคนครับกำลังมัดเบ็ดนะครับ เยอะมากนะครับ ก็ไม่ได้ไปนานนะครับวันนี้ไม่รู้จะเป็นไงนะครับ นี่ครับชมบรรยากาศตอนเย็น ริมฝั่งโขงทางบ้านทางประเทศไทยนะครับ บ้านสองคอนครับ เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันนะครับ ติดตามต่อไปครับสักครู่ครับ ออกเดินทางแล้วครับ มุ่งหน้าสู่ทิศตะวันออก <laughs> น้ำก็จะใสนะครับช่วงนี้ ก็จะเห็น เกาะนะครับเป็นหินเป็นเกาะนะครับ ดอนสองคอนครับ
เดินเยอะวะ เดินเยอะวะ
กำลังคว้าง แหหาปลาครับ เห็นไหมครับ ฝากถึงพานยามนะพานยาม สนใจมานะครับพานยาม สยามสองคอน <laughs> สยามสองคอนสยามนาดี <laughs> พานยาม <laughs> ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่า นั่งในเรือนะครับตอนนี้ก็เสียงดังมากนะครับเสียงเรือ เดี๋ยวเราก็ ชมบรรยากาศความมืดกันนะครับวันนี้ <laughs> บางส่วนก็หาปลาแล้วทยอยกลับบ้านนะครับบางส่วนก็กำลัง ไหลมอง ส่วนก็หาขว้างแหตอนกลางคืนนะครับปลาเล็กปลาน้อยนะครับ แต่เราไม่ได้ตก ปลาตอนกลางคืนมานานแล้วนะครับเราจะลองดูนะครับวันนี้จะเป็นไงนะครับ อาศัย ปลาหากินกลางคืนนะครับเช่นปลาเพิงปลากด นะครับ
เอาแถวนี้ก่อน
ลองมือ
ต้องไปไกลหรอก
ลองมือก็ได้ ก็อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับเพราะผมต้องทิ้งสมอนะครับครับสมอครับ สมอ ต้องทิ้งสมอ เชือกนะครับ น้ำก็ลึกนะครับ 3-4 เมตรแต่ตอนกลางคืนปลาจะกินไม่ลึกนะครับ 3-4 เมตร 5-6 เมตรนะครับ แต่ถ้าเป็นกลางวันนะครับน้ำมันใสเนาะมันก็จะลงร่องน้ำลึกนะครับ10 เมตร10 กว่าเมตร10 บวกๆนะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ทางฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับฝั่งลาว มาข้างทำเจียแล้วนะครับ ข้างทำเจีย ทำปลาย่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท้ายน้ำวนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งสมอนะครับ
อยู่ร้องกับหมอแถม
บางที่มันก็เป็นทรายเป็นหินมันก็จะไม่เกาะครับ
เอาก่อน
ที่บ้านก็ร้อนครับออกมาแบบนี้เย็นๆนะครับ มอง โอ้มอง ที่เคยหากินหายาครับ
วางเด้อวางเด้อ โต๊ะมาใส่หัวมัน
ทางทำเจียครับ แต่เก่าก็ตรงนี้แหละครับ ป่าค่อนข้างชุ่มนะครับแต่ทุกวันนี้ ตั้งแต่จีนสร้างเขื่อนก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ปลาก็เปลี่ยนที่อยู่อาศัย ไม่ค่อยเจอตัวแล้วนะครับ หายากครับ ผมก็จะทิ้งสมอนะครับ เรือก็เบาแล้วนะครับ ถ้าออกไปด้านขวามือนี่จะเป็นร่องน้ำลึกนะครับมันจะก็ลึกเกินไปนะครับ ผมจะทิ้งสมอนะครับ กักบุรีนิดนึงครับเพราะว่าเป็นการทิ้งสมอแรกนะครับ หลักทุเลครับ เดี๋ยวก็ต้องมัดอีกนะครับ ถ้ามันเกาะเราก็ต้องมัด
ต้องบริตื้อหึงน่ะ
ลองมือ ข้างหลังก็สัมผัสตั้งเกาะแล้วครับ โอ้หลุดครับ เกาะอีกแล้วครับพอแล้วปุ๊บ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 โอเคครับเดี๋ยวผมหยุดไปก่อนนะครับ เหยื่อแรกลงไปแล้วนะครับ ลักษณะก็ประมาณนี้ครับ เริ่มมืดแล้วนะครับ คันเบ็ดของผมเห็นไหมครับ ถ้ามีตัวมันก็ไม่ค่อยนานนะครับ ยังเงียบอยู่นะครับ ไม่ได้มานานแล้วนะครับเป็น ตั้งแต่ขึ้นปี2566มานี่ไม่ได้มาแล้วล่าเลยนะครับ อากาศมันร้อนครับตอนกลางวัน เงียบครับ
นี่มองหัวมันนี่มัน
เดี๋ยวจะขึ้นไป
ดึงลงมาจากหัวมัน กลับออกไปแถว พอมันมืดแล้วเลาะไปขั้นหมู่มูล
เงียบกิ๊บ ก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ เงียบอยู่นะครับตอนนี้ มาครับ ปลาตัวแรกครับปลาปองครับสำหรับคืนนี้ครับ
ครับตัวแร กของคืนนี้ครับ
นะครับ ปลาปองปลาปองปลายางเนาะ
ยาง
ครับได้7-8 ขีดนะครับ มันมาแล้วครับ ตามต่อไปพันยาม <laughs> ครับถึงพันยามนะครับมีใจก็ตามมานะครับพันยามนี่ครับ <laughs> ตัวแรกนะครับ หลังจากที่เสียตะกัวไปแล้ว1 ลูก น้ำตรงนี้ก็ค่อนข้างจะแรงนะครับ แมลงก็เยอะ ไม่รู้แมลงอะไรนะครับ ชีปลาขาวครับ ครับติดตามต่อไปครับ นี่ครับบรรยากาศกลางคืนนะครับ ฝั่งทางที่เห็นเป็นไฟนี่ก็จะเป็นฝั่งไทยเรานะครับเป็นท่าทรายนะครับ แมลงชีปลาขาวก็จะเยอะหน่อยนะครับ ไม่เหมือนคลิปหาแมงเคนูนนะครับมืดตึ๊บครับ พอดีได้สปอตไลท์มาใหม่นะครับสปอตไลท์เล็กนะครับ ก็เลยมาลองนะครับ บรรยากาศรอบข้าง ก็จะเห็นระยะใกล้นะครับไม่เห็นระยะไกล เห็นแสงไฟนะครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟตัวนี้ให้ดูนะครับจะเห็น แสงไฟริมตลิ่งนะครับ นะครับเอ้าไม่เห็น นี่ครับท่าทรายนะครับ ทางขึ้นไปก็จะเป็นเก่งกระเบานะครับ อากาศเย็นกำลังดีครับ ฟังเสียงน้ำไหลกระทบเรือ จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก <laughs> มาครับแต้มแรกของผมครับ แต้มแรกครับ นี่ครับ เปียกเปียกเปียก ปลากดคังครับ คังน้ำโขง ครับ ใส่ ข้อแขนนะครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ ส่วนของ ปลาเปรมขึ้น2 แต้มนะครับเมื่อกี้ไม่หายครับนี่ครับ แต้มแรกแต้มที่2นะครับ หลังจากเมื่อกี้ วัดแล้วก็ติด หินนะครับ ครับผมตามต่อไปครับ ครับปลาเคิง ตัวที่2ของผมนะครับ <laughs> กว่าจะได้ แต่ละตัวกว่าจะได้แต่ละคลิป นะครับ ไซส์สวยๆ ซึ่งได้ทั้งหมดอยู่5แต้มนะครับ เป็นปลากดเคิงปลากดคังนะครับ3ตัว ปลากดเคิง <laughs> ไซส์สวยครับตัวนี้5แต้มครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ยังนั่งอยู่นะครับ ลุ้นกันต่อไป วัดมืดก็หลายครับวันนี้ ครับมาครับมาอีกหนึ่งแต้มครับ นี่ปลาเปรมครับ หลังจากที่ผมเพิ่งเอาขึ้นเมื่อกี้หนึ่งตัวนะครับ มาแล้วครับ น่าจะเป็นปลากดคังนะครับ จะเดินไปใกล้ๆยังไม่ค่อยครับตกเรือนะครับ <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับ จะเดินไปใกล้ครับ
เอ้า เอาหมุนไปซิ หมดเลย
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เอาหางเครื่องใช่ไหม
มาแล้ว มาแล้วครับ
ปลาคังครับ
กดคังครับใส่สวยๆครับ
คังครับ คังครับ
ครับนี่ครับ ใส่7-8 ขีด
อ๋อโล่เลยเจ้า
เอา
เป็นของเรา เดี๋ยวโชว์กัน
นี่ครับ
ใสสวยเลย
ใส่สวยๆครับ กดคัง แม่น้ำโขง <laughs> มาอยู่กับหมูมัน ไซส์
แปด
เกือบโล 7-8 ขีด ไปถึงเกือบแกงกระเบานะครับวนกลับมา ตายอยู่2คน <laughs> ครับนี่ครับ ก็รวมครับพันยามว่าไงครับพันยาม <laughs> พันยามและทีมงานว่าไงครับ
คุณพลอย
ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ สรุปผลงานนะครับนี่ครับ ก็ได้ปลากดคังนะครับ อยู่ไซส์สวยๆนะครับประมาณ 1 2 3 4 ตัวนะครับ แล้วก็มีปลา ป่องปลาย่างนะครับ2ตัวนะครับก็ไซส์สวยๆนะครับ ก็ถือว่า พอได้ ต้มนะครับไม่ผิดหวังนะครับ สำหรับ สายน้ำโขงนะครับ ออกล่ากลางคืน น้ำใสมากครับนี่ครับ น้ำใส และเย็นเห็นตัวปลา ใสมากๆ
มีถุงยางอีกเนาะ
ปลาน้อย ปลาน้อยปลานิด ว่าอีก 2-3 ตัวครับปลาน้อยๆ ก็ถือว่าโอเคครับ พอได้กินได้อยากพอได้ต้มไปนะครับ เดี๋ยวก็คงจะขึ้นนะครับผม ครับผม ครับผมนี่ก็เป็นเนื้อปลากดคังนะครับ ที่เราเตรียมไว้ต้มนะครับเนื้อเขาก็จะขาวๆสวยๆนะครับ ต้มแต่พอกินนะครับพอกิน2 คนนะครับ นี่ครับ ผลงานของเราเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปต้มนะครับ ใส่สมุนไพรสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวติดตามตอนวันศุกร์นะครับผม
สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ ต้มปลากด อะไรนะพ่อ
กดข้าง
ปลากดคังนะครับ ก็ได้เวลาโอชาแล้วนะครับ กินด้วยกันนะครับ ชดน้ำก่อนเลยครับ เปรี้ยวครับ สุดยอดครับอร่อย
ไง
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวป่ะ เปรี้ยวอร่อย ซดน้ำก่อน พอดี ตั้งราคาพอดีเลย แต่เมื่อคืนครับ3 ตัว มันต้มตอนเช้าครับ ประหยัดค่าอาหารไป มานะครับ
ก็แมวแก้วอ่ะ
กดคังแม่น้ำโขงนะครับ กินข้าวสวยร้อนๆครับ วัยรุ่นกำลังโตครับ สวดจุนพูน โทษแล้ว นี่ผู้เฒ่ากำลังแก่ <laughs> เด็กน้อยกำลังโต ก็จะ
ต้องกินเยอะๆครับอนาคตทีมชาติ
ข้าวร้อนเว้ย ครับ ก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาเมนูอะไรกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อาจจะลง น้ำโขงเหมือนเดิมอาจจะเป็นการ หาปลาน้อยขว้างแหหว่านแหทอดแหเวียงแหสมปีแหครับ ก็ ติดตามนะครับ หรือว่าพานยามอยากมาด้วยครับ ครับผม ฝากไว้แค่นี้ครับ